ช่วงที่สามสนับสนุนโดย
เอาอะไรชอบกินอะไร
ชอบกินคาราเมลมาเคียโต้ครับ
คาราเมลแมคคิอาโต้เอาแล้วเมื่อกี้บอกอเมริกาโน่
ไม่อเมริกาโน่
คาราเมล
ลาโยมาบายกาโน่
อ๋อลาโยบายากาโน่ ไปดีกว่า วันนี้นะเราจะทำเมนูที่คุณชอบคาราเมลแมคคิอาโต้
ครับผม
แล้วผมจะ True Signature แต่จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณครูทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เราจะเป็นลูกศิษย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขามาทำกาแฟ
ครับผม โอเค
อร่อยแน่นอน
แน่แน่
ไปเข้าไป เอาละครับพี่ต้นฮะก่อนก่อนอื่นนะฮะเรามาดูแคชเชียร์ก่อนดีกว่าเขามีเงินเท่าไหร่
อ๋อ
อ่า
สามล้านบาทครับ
สามล้านนะวันนี้นี่สามล้าน
ไอ้ย่า สามล้านอ่ะ
รวยแล้ววันนี้เราเที่ยวได้แล้ว
แค่นี้อ่ะ
วันนี้มีเมนูนี่เขาชอบคาราเมลแมคคิอาโต้
แมคเคียโต้ได้ครับ
ผม อ่าผมชอบ Signature True Signature
พี่ชอบไหมครับ signature ได้ครับ
โอเคครับพี่สอนวิธีขั้นตอนการอย่างแรกในการที่จะทำอันนี้ก่อนไอคาราเมลแมค
ได้ แม
คาราเมลมา
คิอาโต้
คเคียโต้ครับวันนี้จะทานเป็นเย็นหรือเปล่าครับ
เคียโต้ เย็นเย็นครับ
ปกติจะมีร้อนกับเย็นสองอย่างครับพี่ก็ทานเป็นเย็น
ครับ ครับ
พี่จะทานไซส์ไหนดีครับมีสามไซส์มีเล็กกลางใหญ่หัวไซส์ใหญ่เลยไหมฮะ
ใจใหญ่เลย
ใหญ่ก็ได้ครับ
ได้ครับพี่
อ่า
อ่า
นี่เลยเรา
ผมเขียน
เขียน
เขียนก่อนครับพี่ให้พี่เขียนเองฮะ
ชื่อพ่อชื่อพ่อ
ได้นะครับ
เขียน ซี เอ็ม ตรงช่อง drink ครับผมย่อมาจากคาราเมลแมคคิอาโต้ครับผม
ซีเอ็มคาราเมลแมคคิอาโต้
อ่าโอเค
อ่า โอเคครับ
ครับผมจากนั้นนะครับ
เซ็นเตอร์มิดฟิลด์
step แรกเราจะใส่ตัวน้ำเชื่อมก่อนเพื่อเพิ่มความหอมหวานเนื่องจากคาราเมลแมคคิอาโต้น้ำเชื่อมจะอยู่ด้านล่างสุดครับพี่
อ่า
จากนั้นครับผมใช้นมครับ
อ่า
นมจะมีสองแบบนะฮะเผื่อ
ครับ
เมจี้เมจี้สุดยอดสุด
healthy หน่อยก็จะมีเป็น low fat ครับผม
ยอด
อะไรนะ
เมจี้เมจี้
อ่าเมจิสุดยอดแล้วอ่าโอ้อารีด้วย
เมจี้สุดยอดสุดยอดอร่อยอร่อยกินกินทุกวันกินทุกวันครับ
นะมันอ่าอยู่เป็นอยู่เป็นนะเออร์เนโตอยู่เป็นเมจิเวโปรตีน
อ่า อ่า very good very good
ใช่ไหม
อันนี้ใส่ใส่เป็นนมปกตินะครับพี่
ใส่ ครับ
ครับผม
ก็ใส่นมครับผมใส่เองมาเดี๋ยวให้ผมใส่ให้
ใส่เยอะขนาดไหนครับ
ปกติถ้าเป็นแมคคาราเมลแมคก็คือจะใส่ถึงเส้นบนครับ
โอ้
ครับผมแล้วก็จะมีน้ำแข็งอยู่
อ่ะ อ่ะใส่เองดิเราก็ต้องทำใส่เองดิเออ
ใส่นมครับใส่ช้าๆนะพี่ ครับพี่จะ
ได้ได้พี่
ได้ครับหรือจะเทแบบข้างๆก็ได้ครับ
อ่า
อ่าช้าๆนะใจเย็นนะเนี่ยทำเป็นป่ะเนี่ย
ได้นักเก
ได้ครับแบบนี้ก็ได้ครับเราจะเพื่อนนะ
เป็นไหม เออ กินตรงไหนอ่ะสุดท้ายใช่ไหมเออ
เดาเอาเดาเอาคิดคิดเอาอยากได้แค่ไหน
อันนี้
โอเคโอเคไหมครับ
ครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยภาชนะภาชนะ
เส้นบนนะฮะ
จริงเหรอ
อุ้ย
อ่ะหลังจากนั้นนี่เสร็จแล้ว
เป็นพื้นที่ไว้ ครับเสร็จแล้วครับกาแฟไม่ใช่ยังครับพี่ยังไม่ได้ใส่กาแฟฮะ
โอเค ยังเหรออ๋อ อ๋อใช่ยังไม่กาแฟนี่นี่นี่
ความอร่อยจะอยู่ที่กาแฟของเราครับ
ขั้นตอนนี้จะหอมมาก
จริงเหรอ
นี่เครื่องทำกาแฟไงอ่า
ใช่ครับอันนี้เป็นเครื่องทำกาแฟของ True Coffee ครับเรียกว่า Espresso Machine ครับผมอันนี้
อ่า espresso machine espresso machine
ใช่ครับอันนี้จะเป็นกาแฟของ True Coffee
อ๋อก็คือทำเมล็ดเม็ดเม็ด
ใช่ครับคัด
ของทูเอง
ของของทัว
สรรเมล็ดครับที่ดีที่สุด
ของเองเหรออ๋อ
มาจากหลาก
โอเค
แล้วซื้อกาแฟของของทัวได้
หลายแหล่ง
ทำเองที่บ้าน
ได้อ่าได้ใช่ไหมครับ
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
ได้เหมือนกันอ่ะลองดูเลยครับมาเลย
อันนี้พี่จะลองทำช็อตไหมครับ
คือยังไงครับ
ทำช็อตก็คืออันนี้คือ portafilter นะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับชงกาแฟครับผมตัวนี้เรียกว่าเป็นเครื่องบดนะครับ
ครับ
grinder ครับผม เครื่องบดก็คือเราใช้สองปัดครับพี่
อือฮึ
สองปัดในการทำนะครับให้เต็มตัว portafilter ของเรา แล้วก็ทำการ tamp กาแฟ
อืม
เป็นการปรับหน้าผิวกาแฟนะครับพี่ tamp ครับผมแล้วก็เอาไปชงใส่เครื่อง
ครับผม
อืมเข้าใจไหม
อ่า เข้าใจ
อ่ะ
ลองทำไหมครับพี่
ลอง
คนละคนละข้างก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นอันแรก
อ่าลองดูก่อน
แล้วก็ล้าง
อ่าฮะ
ล้าง portafilter ก่อนเพื่อให้ผงที่มันเกาะอยู่กาแฟออก
อ๋อเอาออกไป
สะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับ
ยากนะไม่ใช่ง่ายๆนะ
อืมใช่ใช่ใช่
เออมันไอ้นี่เยอะนะ
กว่าจะได้ดื่มแต่ละแก้วนี่แบบต้องพิถีพิถันมากครับพี่ก็ทำแบบแคมก่อน
อ่า อ่าปุ๊บ อันนี้ปั๊ม
ครับผมแคมครับพี่ไม่ต้องแคมแรงมากนะ
ปึ๊บ
แล้วก็เคาะ เคาะเศษที่มันเกาะอยู่ให้ลงครับพี่
อ่าเอา
ลงรอบนึงแล้วก็วิสครับ
ฮึบแล้วก็
อ่า
นี่ครับ
เสร็จแล้ว
เวลาพี่ลองทำก็ได้ครับ
อ่ะ
ครับ
เอามาแล้วมาได้ช็อตละ
พี่ก็ใส่ไปสองช็อตครับ
สองช็อต
สองช็อตเลย
อ่าช็อตช็อต คือนี่แก้วใหญ่เลยสองช็อต
ใช่ครับถ้าเป็นแก้วเล็กเราจะ
อ๋อโอเคไม่ใช่ไม่ต้องชน
อ่าไม่ไม่
สองช็อต
ไม่ต้องชนเลยว่าแก้วกาแฟ โอเค
ครับ
เอาละ
จากนั้นก็จะเพิ่มความหอมหวานด้วยตัวซอสคาราเมล
คาราเมลนี่คาราเมล มาถึงเมนูต่อไปครับพี่ต้นเป็นเมนูที่ชื่อว่า
True Signature Ice Coffee ครับผมมีเฉพาะที่
True Signature Ice Coffee
True Coffee เท่านั้น
เท่านั้นเราก็ต้องเป็นแก้วกลางเท่านั้นแก้วใหญ่ไม่ได้แก้วเล็กไม่ได้เพราะว่ามัน
เทียบกับ ใช่ครับเพื่อปริมาณและความเหมาะ
เข้มข้นอร่อยอยู่ในนั้นโอเคมาเลยพี่ขั้นตอนการทำ
ในการดื่ม
ทำอร่อยอร่อยเหรอ
และ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
<laughs>
มาแก้วก่อนครับพี่ ที เอส ซี ครับผม
ที เอส ซีย่อมาจาก
T คือ True ครับผม S คือ Signature ตรงนี้จริงๆครับ
เขียนตรงไหนครับ โอเคที่
S
โอ้โหลายมือผมเหลือ
C C คือ Coffee
อ๋อโอเค True Signature Coffee นะครับมาครับ
แล้วก็นวดน้ำนวดน้ำแข็งประมาณนี้ครับผม
อ๋อมันจะได้โอ้มันมี
ความเย็นครับผม
มันมีขั้นตอนของมันนะครับเนี่ยนี่นี่นี่ดูกล้องกล้องดูขออีกทีครับขออีกทีพี่ต้น
บอกขออีกทีนะครับ
มันจะมีวิธีของมันเพราะว่าน้ำแข็งมันก็จะลายลงมานิดนึง
ใช่ครับ
ให้มันอ๋อโอ้โห เป็น True Signature Coffee ของผมอันนี้
อันนี้คาราเมลมาเกียโต้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้นนะครับนี่เลยคุณครูเทรนเนอร์ของเรามาเป็น trainee นี่เทรนเนอร์
ใช่ เบบี้เบบี้
เราจะมาแลกกันชิม ว่ารสชาติกาแฟของฝีมือเราและฝีมือเป็นยังไง
อ่าฮะ
อร่อยไหม
คิดว่าอร่อยครับ
คิดว่าอร่อยโอเคนะฮะไปเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า ต้องยังไงนะหรืออ๋อโอเค
ดูดแล้วก็จิ้มข้างล่างค่อยๆสไลด์ออก
อ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็อันนี้ไม่ไม่ไม่มีใครบอกกันแต่ตามเองอันนี้อันนี้
อ๋ออ๋อหกหมดเลยเอา เฮ้ยเยี่ยมนะ ใช้ได้นะ
อร่อยอร่อย
ไหนไหนไหนขอชิมของตัวเองชอบชิมชิม หวานไปมั้ยเนี่ย
ทั้งไทยอ่ะ
เป็นคนหวานเหรอไม่ชอบหวาน
ก็ใช่ใช่
เฮ้ยนี่อร่อยเฮ้ยนี่ดูดีเลยอ่ะ
อืม
ผมไม่อร่อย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 โอเคโอเคฮะยังไงต้องขอบคุณพี่ต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อร่อยอร่อยอร่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไม่หมดช่วงท้ายเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อ
ครับ
ช่วงท้ายไป เอาละฮะวันนี้ก็ต้องสนุกสนานเราก็ได้ความรู้เรื่องกาแฟ
ครับครับ
แล้วก็ได้เจาะลึกชีวิตของเออร์เนสโต คาสโนวาที่เขาเรียกกัน นะก็ต้องขอบคุณเออร์เนสโตด้วยนะฮะขอบคุณสถานที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
True Coffee ในมหาลัยธรรมศาสตร์นะฮะเป็นไงตื่นเต้นไหม
ครับ ครับ
ทำกาแฟ
ใช่
ยากเหมือนกันนะ
ยากยากยากมาก
มันมีรายละเอียดมี detail มีทุกอย่างของมัน
ใช่ เวลาเวลาอ่าสั่งเราก็ดูปุ๊บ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 
ก็เหมือนง่ายแต่จริงแล้วมันต้องบีบน้ำแข็งมันต้องหมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้
ใช่คิดว่าง่าย ใช่ใช่ใช่ ครับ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 
ยากนะฮะแล้วก็รายละเอียดพิถีพิถันแต่ละแก้วที่เป็นกาแฟ
ครับ
แล้วยิ่งเป็นกาแฟของทรูเนี่ยเขามีรายละเอียดของเขาอยู่เยอะฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย แฟนฟุตบอลแบงค็อกยูไนเต็ด
อ่า อยากอยากมาเชียร์แบงคอกเยอะๆครับ
อยากให้มาเชียร์เยอะๆมีอะไรอยากบอกอีก
ครับผมครับผมครับผม ก็
มันคือกำลังใจ
อ่า แต่ ใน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 ฟุตบอลฟุตบอลแฟนคลับสำคัญมากๆแล้วก็ขอขอให้มาเชียร์แบงคอกเยอะๆครับ
อ่า อ่า อ่านะฮะนี่ก็ อ้อนและเป็นผู้ชายขี้อ้อนนะฮะยังไงฝากรายการ Bangkok United ที วี ไว้ด้วยนะฮะ True Sport สอง
ครับ
หกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะฮะทุกๆวันพฤหัสบดี
ครับผม
แล้วมี rerun ทางช่อง ที เอ็น เอ็ม ยี่สิบสี่นะฮะวันเสาร์นะยังไงติดตามกันแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางสมมติคนที่พลาดไม่ได้ดู สามารถดูทาง YouTube ในแฟนเพจ Bangkok United เอฟ ซี ของเรานะฮะ
ครับผม
ยังไงฝากรายการแล้วก็ฝากทีม Bangkok United ไว้ด้วย คุณคือเขาเรียกว่ากำลังใจ
อือฮึ
แล้วแรงผลักดันของนักเตะทุกคนนะที่จะก้าวต่อไปนะฮะแล้วจะทำผลงานให้ดีแน่นอนผมเชื่อนะครับแล้วงั้นติดตามว่าครั้งหน้าเทปหน้า ผมจะไปสัมภาษณ์ใครไปทำกิจกรรมอะไรที่ไหน
ได้ได้ครับ
ติดตามกันแน่นอนฮะยังไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมครับผม สวัสดีครับ